สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน พวกเราทีมงาน Give Me Five Production สาขาวิชาศิลปศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอน้อมนำทุกท่านเข้าสู่บทละครวิทยุเรื่อง ปมรัก ปมเสน่หา
ตอนที่สาม ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่เจียมกินยาสมุนไพรของคุณหญิงพิกุล เจียมก็ได้สิ้นใจลง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามได้ ณ บัดนี้
อีเย็นเอ้ย เอาน้ำเอาท่ามาให้คุณวิกิตดื่มดับกระหายหน่อย มันไปไหนของมันอ่ะ อีเย็นเอ้ย
เจ้าค่ะ มาแล้วเจ้าค่ะ น้ำเย็นๆฝีมืออีเย็นกินแล้วเย็นชื่นใจเจ้าค่ะ
น้อยๆหน่อยอีเย็น เออ งานที่ฝั่งหัวเมืองว่าอย่างไรบ้างล่ะ วิกิต
กระผมกำชับให้ดูแลเป็นอย่างดีแล้วขอรับ
อืม ฉันวางใจในตัวเธอนะ วิกิต เออ ตามสบาย คิดว่าอยู่บ้านแล้วกันนะพ่อ
ขอบพระคุณคุณท่านมากเลยนะครับ กระผมขอตัวไปเดินเล่นด้านล่างก่อนได้ไหมครับ เมื่อตะกี้ก่อนเดินขึ้นมาบนเรือน กระผมเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ริมสระ ไม่คุ้นหูคุ้นตาเลย เห็นมันออกดอกสวยงามแถมยังส่งกลิ่นหอมขึ้นมาบนเรือน ผมเลยอยากจะขอชมสักครั้งนะครับ
ตามสบาย คิดว่าอยู่บ้านก็แล้วกันนะ พ่อวิกิต
งั้นกระผมขอตัวก่อนนะครับ
เจ้านี่ช่างสวยเหลือเกินนะ มีกลิ่นหอมด้วย ฉันช่างมีความสุขจริงๆ ที่ได้มองเจ้าทุกวัน เจ้าดอกไม้
คนอะไร ยืนยิ้มกับต้นไม้เหมือนคนบ้า
เจ้า เจ้าเป็นใครกัน เจ้าว่าใครบ้ากันฮะ
ก็คนบ้าที่ยืนยิ้มกับต้นไม้ไง
ฉันไม่ใช่คนบ้านะ ไอ้คนทุเรศ ออกไปจากสวนของฉัน อ้อ ไม่สิ เชิญออกจากบ้านฉันไปเลยดีกว่า ไร้มารยาทที่สุด คนทุเรศ ออกไป
คำก็ทุเรศ สองคำก็ทุเรศ ก็ผมก็มีลูกมีพ่อเหมือนกันนะคุณ มีชื่อเป็นของตัวเองอยู่นะครับ
แล้วเจ้าเป็นใคร ลูกเต้าเหล่าใคร ทำไมถึงกล้ามาพูดจากับฉันอย่างนี้
ผมชื่อวิกิตครับ ทำงานราชการที่พระนครกับคุณท่าน กระผมยังต้องมีโอกาสเดินทางมาที่นี่บ่อยๆ เราควรที่จะรู้จักกันไว้นะครับ
ไม่ ใครอยากรู้จักกับเจ้า
เราจะพูดดีๆกันไม่ได้หรือไงครับ เออคุณ
ชิฉันไม่บอกให้เปลืองน้ำลายหรอก
งั้นก็ผมขอแทนชื่อคุณว่าบ้าแล้วกัน
ไม่งั้นฉันจะ
ไม่งั้นคุณจะทำอะไรกับผมหรือครับ คุณมุนิน
นี่ ปล่อยนะ ไอ้คนทุเรศ ปล่อยฉัน
<laughs> คุณหนูนี่ฤทธิ์เยอะเสียจริงนะครับ เรียกชื่อกับผมก่อน กับผมถึงจะปล่อย
ไอ้
อ่า ชื่อกับผมว่าไงนะครับ
วิกฤต
<laughs> ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณหนูมุนิน
เฮ้ยก็ไม่ได้อยากจะรู้จักเท่าไหร่หรอก
หืม เมื่อกี้ว่าไงนะครับ คุณหนูติดใจอ้อมกอดอุ่นของกับผมหรือไงกัน
นี่นาย อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย คนฉวยโอกาสไม่เป็นสุภาพบุรุษเอาซะเลย ดูสิ เพราะนายคนเดียวมาทำให้เสียบรรยากาศหมด คนกำลังเพลินๆ
คุณหนูชอบต้นไม้ต้นนี้มากเลยหรือครับ ก็ผมเห็นคุณหนูยืนยิ้มกับมัน เสมือนเป็นชายที่คุณหนูหลงรักมาตั้งนาน
ก็ใช่น่ะสิ ต้นไม้ต้นนี้ฉันปลูกเองกับมือ
ต้นอะไรกันหรือครับ ก็ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เขาเรียกว่าต้นมณฑาภูจอง คุณแม่ท่านซื้อมาฝาก ตอนกลับจากไปติดต่อราชการกับเจ้าคุณพ่อที่ต่างจังหวัด ดอกเล็กนิดเดียว
หอมไกลไปถึงบนเรือนเลยนะครับ ก็ผมจึงได้เดินตามลงมา ช่อนั่นบานสะพรั่งเสียจริง จะเป็นไรไหมถ้ากระผมจะขอสักช่อ
หน้าอย่างนายอะนะ ชอบดอกไม้กับเขาด้วยเหรอ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ
อย่างที่คุณหนูพูดนั่นแหละครับ ก็ผมไม่ค่อยชอบดอกไม้สักเท่าไหร่ แต่กลิ่นของเจ้านี่มันช่างหอมหวนยวนใจเสียเหลือเกิน ตกลงกับผมขอมาดมให้ชื่นใจสักดอกได้ไหมครับ
เชิญ แค่ช่อเดียวเท่านั้นนะ
ห่วงจริงนะแม่คุณ <laughs> ดอกไม้หอมพร้อมรักกักเก็บเชิด เพราะประเสริฐกว่าอื่นรื่นเสนอ ชื่อดอกนี้พี่เจาะจงคงละเมอ น่าจะเผลอหลุดคำหลงจำไป
ช่างเจ้าบทเจ้ากลอนจริงนะเจ้าคะ คงจะแต่งกาบกลอนเกี้ยวสาวบ่อยกระมัง
ก็ผมไม่ได้แต่งกลอนนี้มานานแล้ว ก็ผมเห็นดอกไม้ดอกนี้ ก็ผมเลยนึกขึ้นมาได้นะครับ อ่ะ กระผมให้
ให้ฉันเหรอ มาเด็ดเอาดอกไม้บ้านเขา แล้วก็ยังจะมาเอาให้เขาอีก แต่ก็ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรครับ เอ่อ กระผมขอตัวก่อนนะครับ เจ้ามุนทาภูจองมันทำผมเสียเวลานานแล้ว ป่านนี้คุณท่านคงรอกับผมแย่
เชิญเชิญรีบๆไปเลยนะ บรรยากาศตรงนี้จะได้ดีขึ้น
ปากเก่งจริงนะแม่คุณ <laughs> งั้นก็ผมขอตัวแล้วครับ
โอ้ย อีคนฉวยโอกาส ไอ้ ไอ้ ไอ้บ้า
หอมเหมือนดอกไม้ดอกนั้นเลยนะครับ
คนบ้า